สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้แอดได้เดินทางมาฮอดบ้านของ แม่นางเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะที่มาตามกันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะมาถามข่าวกันโชคหมานกันบ่เนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่งวดที่แล้วว่าง่ายๆงวดที่แล้วมื้อนี้ก็สิมาตามงวดวันที่30ธันวาคม2566เพิ่นอยู่น้ำทงหน้าอังสี่สำบายเนาะแม่นบ่มึงเนี่ย
แม่นางเงินล้าน
อ่าแม่แม่นางเงินล้านมึงเนี่ยทงไห้ทงหน้าเพิ่นมานั่นแท้กว้างขวางดีแท้
พอเผ็ดเนี่ย
สุกๆมันๆบ่น้
ครับ
เอาปาดมือนี่
องวดวังหัน
อ่ะอ่ะอันเป็นยังอันเป็นยังไงครับงวดที่แล้วคือว่าขอคักขอแน่แท้
แม่ขั้วบุก
เขาเต็มๆแล้วนี่เด้มาเขียนเอาเถอะแม่เขียนอันเฮ็ด
บ่ครับงวดที่แล้วอะเขา
เอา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 
บ่เนี่ยเขียน
เขาทั้งบนเขาทั้งบนทั้งล่างบ่ครับ
งวดที่แล้วมาเบิ่งก่อนแม่
แมนนี่
เอางวดที่แล้วมาเบิ่งก่อนแม่
นี่เอา
ลูก
อืม
ลูกหัวตามาหาแม่เป็นชิปแรกเด้อแม่นี่ ให้ลูกมันให้ลูกมันนั่นเป็นครั้งแรกนะนี่
ครั้งแรกครั้งแรก
โอ้ยกะหมานแต่หมู่บ้านก็ใครในดิ
เนาะขันมาแต่งวดที่แล้วเนี่ยใครเนาะแม่เนาะ
บ่ เออ
โอ้บ่ครับบ่แม่ FC บ่เห็น
เออโอ้
แซะเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวมัน อันอยู่ไสแม่อันงวดที่แล้ว
นี่ละงวดที่แล้วนะนี่ดิ
เดี๋ยวนะ FC เห็นนำเนี่ยงวดที่แล้ว
อืม
โอ้ห้าแปดโอ้โอ้ล่างนี่โอ้พี่ตัวพี่
นี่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  เออตัวพี่นี่
ว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
แมน
ปาดหกเจ็ดหกแปดห้าแปดห้าเจ็ด
นี่ อืม
ปาด
นี่นี่อันบนคอยว่ามันมันสิมาเจ็ดแปด
อืม
ครับ
มันดูว่ามาหันบนนะมันดูมาเป็นหาแปดล่างทั้งนี้
ห้าเจ็ดห้าแปด้แต่ว่าล่างเป็นแปดห้าเนาะแม่
โอ
แต่ว่าของแม่เป็นห้าแปดเนาะ
เออ
โอ้ป้าตัว
เข้ากับแต่แต่แต่
เน้นเน้น
แต่ว่าตัวเจ็ดหานี่เขาตรงๆอยู่นี่
เข้าตรงตรงๆ ตัวเกียรหาบู๊ขันเฮามาแต่งวดที่แล้วเนาะพอเพชรเนาะ
เขาก็ว่านตัว
มา
บ่
อันส่วนแว่อยู่ว่ามันคำเด้
แมนแมนเฮาคำเนาะมือเนาะ
มันคำมือนั่น
เดินซ้ายไก่มือนั่น
มันคำมันมืดก่อนเด้
โอ้ย
เอาพี่น้องอันนี้หลักฐาน
เอา บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอาไหมเฮาคันหมานจังได๋กะหมานแม่นบ่แม่นาง
แมนว่าก็ใส่ปีใหม่เนาะ
จังได๋กะ แม่น
แล้วนี่อัน
ว่าแม่ว่ามาแนวทางของแม่เป็นเป็นสูตรบ่แม่เป็นคำนวณบ่คือแบบใด
เรียน สูตรคำนวณ
โอ้ลูกขอขอลูกลูกถามแหน่เพราะว่าลูกบ่เคยมาหาแม่จักเที่ยเนาะเนาะ
เออ
อืม
แม่เนาะ
จ้าว่าเป็นหยัง อันนี่นี่นี่งวดงวดงวดนี่งวดวันที่สามสิบมันมันออกวันเสาร์คือเก่า
งวดแรก
ค่ะ
ครับ
เรียก
แม่นแม่
อืม
งวดนี้นะ
เอาคือมืดแท้
เสาร์ที่สามสิบแรมสามค่ำ
มืดก็ไปตั้งก็ได้
เมื่อเปิดหน้ากล้องบ่เปิดเออ
เปิดเห็นแล้วเออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันว่าโทรศัพท์เพิ่นมืด
อืมหันละ
เอาอันเป็นเป็นสูตรคำนวณติแม่
สูตรคำนวณเนี่ยแม่คำนวณมานี่นี่
อัน อันหลังเลขออกแล้วใส่เลยแม่นบ่แม่
แมน
บ่ต้องรอซากับไผ
ห่วย ออก เศร้าหือเว้นขอยเอาโลดเนี่ยของเขาเจ้ามาเนาะ
อืมครับ
โอ
หารัง้มือเขาหารังงวดนะเขาเจ้าฟ้าไปทางอื่นเขาเจ้าก็มาเหี่ยวนั่นคำคำโลดเถอะดิ
อืม แม่ต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์
นั่ง แมน
เอานักสู้เนาะแม่เฮาเนาะ
แมนตัว
แม่น
เห็นบ่สันสมรักว่าผมก็เรียกนักสู่คือกันเด้อว่าซั่นเห็นบ่สมรักว่า
เนี่ย
โอ้ยมักเด้ว่าสัน
นั่นเนาะได้มา มาหาอีแม่ได้หัวได้บาทเนี่ยเฮา
ตัว
อืมใส่แม่ของแม่สูตร
เอาเอาบัดนี้
อันงวดนี้ได้แล้วมั้
สูตรสูตรวันที่สามสิบแม่
งวดนี้
นี่สูตรวันที่สามสิบนี่ล่างนี่บน
โอ้เด่นบน
อืม
เด่นบน
เบิ่งหันมาทางนี้ค่อยค่อยเห็นเอา
ครับครับเอาเลยครับเดี๋ยวผมเขียนเอาไหม
เด่นบนเด่นเจ็ดบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกเขียนก่อน เด่นบนเนาะ
อืม
บนอบน
โอ้ย
อืม
โอ้เด็ด
เด่นเด่นตัวไหนแม่
บนเด่น
เด่น
วิ่งวิ่งไม่วิ่ง
เจ็ดอีก
เด่นเจ็ด
บ่แม่
วิ่งวิ่งละวิ่งหนละวิ่ง
ก็วิ่งละตัวเด่น หาลาเลขวิ่งละตัวเด่นน่ะ
เด่นเจ็ด
วิ่งเจ็ด
ลลองสาม
เจ็ดล่องสาม
จ้า
อันนี้ อันนี้บนเนาะแม่เนาะ
บนเอา
จ้าบน เขียนไว้เด้อนั่งนี่เขียนไว้ไป
ค่ะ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 เขียนแล้วเขียนแล้ว
คอยว่า FC ใหม่นี่คอยต้องได้นั่นคอยสองปีมาแล้วดิแต่คอยปล่อยเลขนี่สองปี
อืม
ที่เต็มแนวละแล้ววันนี้สองตัว
แม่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 เด่นเจ็ดแม่นบ่ตัววิ่งนี่
แมน
โอเค โอ้ยเจ็ดมาอีกบ่นอบัดประเทศ
มาอันตัวน้องวันเสาร์เป็นหยังสิบ่มา
จับคู่แม่แม่จับคู่ จับคู่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเพราะเป็นการบ่เสียเวลาเพราะว่า FC กับถาเบิ่งตูแนวทางคือกัน
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
อืม
สี่คู่บ่แม่
จ้าสี่คู่มีสี่คู่ซ้ำนี่
โอ้ยสี่คู่แต่เก่าแต่ใดแต่เดิมมา
แมนก็นี่เด้
ปล่อยแต่สี่คู่
ปล่อยสี่คู่ตัวนี้นี่
โอ้
อันนี้มันนะตำรามัน
ค่ะค่ะ
มามานี่ล่าง
แล้วอันล่างล่างแม่ เดี๋ยวเรื่องให้ลูกเขียนก่อน
ล่าง
โอ้เร็วแท้
อืม
บ่บ่ต้องบ่ FC กับถาดแนวทางเด้
ล่างเด่นเก้า
วิ่ง นะเดี๋ยวคันว่าแม่นางเงินล้าน FC กับจ้องคือกันเด้พอเพชร
เอาของเขาเจ้ากับหูจัก
อ่ะ วิ่งเก้าแม่นบ่แม่
จ้าลองหก
ลองหก
อืมเก้าสาม
เอา จับคู่แล้วบ่นี่
จ้า
โอ้ยางไว้เก้าสาม
เอา อืม
อุ้ยเก้าสามยังที่เก้าหกประเทศไทย
โอ้ย เขียนไม่แน่ถอของเจ้าสิไปลอกใส่แม่เอ้ยเก้าสามยังเป็นเก้าหกอยู่
เก้าสามเฝ้าเอาว่า
อืม เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเก้า
โอ้ยมีเก่าเก่า
อืมมันมีสี่หลักดิมันมีสี่หลักบัดนี้ตัวกันคือหกสามเด้อตัวกัน
ตัวอันตัวตัวตัวล่างบ่แม่
จ้าตัวกันคือหกสามตัวกัน
กัน กันเนาะเนี่ยเนาะ
อืม ตัวกันหกสาม
ตัวเดียว
จ้ะเท่านี้ตัวบาท
อันนี้เป็นตัวกันเด้อพี่น้องหกสาม
อืม
เน้นแม่เน้น
เดี๋ยวคอยคอยมักเด้อนี่ ตามอัธยาศัยที่คอยมักนี่เพราะว่าเด็กนี่
อันเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ลูกถามก่อน
อืม
อันเลขล่างนี่อันแนวทางล่างนี่วิ่งแม่วิ่งวิ่งตัวใดเน้นตัวใดเก้าบ่
เอ้าก็ยังว่าเจ็ด
บ่แม่นแม่ล่างล่าง
โอ้ล่าง
ค่ะ
ล่างพี่ โอ้เออวิ่งเก้าโอ้น้องคอยก็หันหัวกลับเดียอยู่
เว้ ยวิ่งเก้า
วิ่งเก้าอืม
ลูกสีเขียนเพราะว่า
เออ
เอาของแม่นเป็นตัวหน่อย FC บ่เห็นเนาะ
เก้า เออเก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อ
อ่าอ่ามันเลยเป็นเก้าเก้าแม่จับแล้ว
อืม จับแล้วมันมีสี่คู่
อ่า
เอา
นี่มันมี
ค่ะ
ไม่ไม่เก่าเก่าอีกบ่
เก้าเก้านี่มัน
พ่อ
เออ
โอ้แม่บานนี้แม่
อืม
แม่บนน่ะ วิ่งเจ็ดรองสามแม่เน้นตัวใดในฐานะที่เป็นบนนี่
อืม อืมข่อยมักสองตัวดีเลยคันมาขี้คือมาเจ็ดสามตัวไทายพอ
เจ็ดสามตัวมักแม่แม่นบ่เอาลูกลูกสิติ๊กไว้
เออ บาทนี่โตอันโตอันโตตัวร่องนั่นเด้อสิแม่นเจ็ดแปดตัวนี้คันมาตัวคู่ เออ
คันตัวคู่สิเป็นเจ็ดแปด
แมน
เพราะว่ามีตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
แม่มีมีตัวเดียวเลย
เพราะว่าซุ่มเหมือนกับเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะเอา
มั่นใจอยู่ดิ มั่นใจอยู่ดิเจ็ดแปดงวดนี่เพราะว่า
เอาตัวเน้นของแม่เด้อนี่เด้อค่ะบานนี้ล่างนี่แม่ล่างล่าง
เออ ใช่หรอเจ็ดสามเจ้านะ
พี่เดแม่พี่พี่พี่เจ็ดสามนี่ดี
นี่เลยครับเจ็ดสามมีครับ
เจ็ดสาม
ลูกเด่นไว้ให้แล้วนี่
สามเจ็ดสามตีเจ็ดสามตีคุณ
ค่ะ
เจ็ดสามกับอัน
เจ็ดแปด
บ่อัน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 ล่างนะอันล่างนะเก้าสามน้ำเด้อ
บน ล่างแม่เน้นเก้าสามแม่นบ่ค่ะ
จ้า
เอาเก้าสามติ๊กอ่า
เพราะว่ามาแห้งแห้งที่สามก็ได้แม่นบ่
โอ้สามเอาลูกคือตัดทิมบัดนี่
อืมจ้ะ
สูตรลูกมันแล้วเหรอเด้อบัตรของแม่ครัวบ่ถือกินหรอก
อืม
ตัดตัวไหนออกตัวนั่นติ
โอ้ ยตัดตัวใดออกตัวนั่นเงืดไหล อันลูกเราบ่ลงไม่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
ค่ะ
บนนี่วิ่งเจ็ดจับคู่ก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแม่ก็เน้นให้เจ็ดสามกับเจ็ดแปดเด้อพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้บน
ค่ะ
ส่วนล่างวิ่งเก้ากับหกเน้นที่เก้าเด้อพี่น้อง ส่วนจับคู่ก็มีเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าเก้า
อืม
ตัวกันคือหกสามเด้อพี่น้อง ส่วนตัวเน้นคือเก้าสามตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวแคนแคน
เม็ดเดียวแข็งๆ
อืมโจโก้ปาน
เอา
เอา
มกหวกอืมแคนแคนตัวสำหรับผู้ทุนหน่อยหาจับจองลอตเตอรี่เนาะ
แม่น
เนาะแม่ครัวเนาะนี่เนาะอ่า
แมน แมนแมนแมน
สำหรับผู้ทุนหน่อย
อืม
สำหรับผู้ทุนหน่อยเอา
อ่าทางซองประสันมูลการพนันเด้อไปหาซื้อลอตเตอรี่สนับสนุนรัฐบาลเฮา
แมน ทุก ทุกอาจารย์ ทุกอหยังเกาะคนว่า ทุกสำนัก
ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเขาไม่หลุด
อืม
แมน
แต่ของแม่เขาบนล่างกูเด้อ
เขาบนลากกูเด้อ
แม่นเดี๋ยวมันมันบ่เข้าแล้วสองสามงวดแล้วนี่มันหัวก็มาเข้า
แสดงแสดงว่า แสดงว่าสำนัก
งวดว่าหันนี่
โอ้ขั้นเขาขั้นเขา
นี่เขาบนล่าง
อืมเข้าเข้าเข้าเลยบัดนี้ตอนนั้นมันก็
คือเขาคักแต่
แต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดจักเที่ย
อื มเลขวิ่งนี่เดินดีเห็นบ่แม่
เวกเลขวิ่งบ่หลุดจักเทียเจินรวยย้อนไว้เนาะซุมเพิ่นมีเงินมีทุนเนาะ
อืม
อืม อืม ค่ะ
ก็สองปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วแล้วดิเนาะ
ปาดแม่เว้าอยู่นี่สองปีแล้วเลขวิ่งยังบ่หลุดบ่
บ่หลุด
ปาด
ปีหนึงก็บ่รู้จักเที่ยบ่แม่
บ่หลุดจัก บ่หลุดจักเทียเลขวิ่ง
ปี66นี่ก็ยังพันได้หลุด
บ่ทันได้หลุด
ปาดพี่น้องฟังเอาเด้อ
เลขเลขวิ่งน่ะบ่หลุดจักเทีย
ปาดสายวิ่งสายแล่น
เออสายวิ่งสายแล่นน่ะเขาเจ้าเจินรวยเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นรวยแล้วเพิ่นก็ว่าเห็นเฮาคือเก่าเนาะ
อืมสายวิ่ง
วิ่งเขาเจ้าเอาดีแท้ๆเอาคักหาหาเรื่องเจ้าเขาเจ้าโทรมาถามคุณแม่มื้อนี้ได้วิ่งตัวใดก็
แม่นอยู่ครับ
ค่ะ
สองตัวมาตัวคันให้ให้สี่ตัวมันก็เข้าสองล่างบนล้นบ่
ค่ะ
ครับ
ข่อยก็สปอร์ตคือกัน ให้
ก็ให้คือเก่า
แม่นให้
วิ่ง
อืม
คือเก่า
บนตัวรอง
แม่นบ่มีน้ำใจก็ให้คือเก่า
แม่น
พ่อเพชรวิ่งบนตัวรองบ่มีสาม
มีบ่
บ่บ่
บ่มี
บ่มี เอาไปเขียนใส่
บ่มีสามใส่
ที่ทั้งทั้งเทิง
สามเลขวิ่งบ่มีสามว่าซั่น
ตัวรองตัวรองพี่เขียนใส่พี่
เออ
เออ
อืม
เด็กวิ่งบ่มีสามอีพ่อลืมติ
แม่น
เอ้าคือน้อยแท้
อืม
หาเพิ่นมักตัวหาเพิ่นมักตัวรองเด้
เออ
โอ้ยหางตัวใหญ่บัดนี้
แต่เป็นหยังจะบอกหัวทั้งหมด
โอ้ย
เอามาเป็นหยังสามก็คือสาม
เอา เอาพี่น้อง บนนี่เจ็ดกับสามเนี่ยในสามบ่ครับบ่เอาเอาไหมครับ
เอาใหม่เด้อติ
เอาไหม
เอาอันนั้นละ
เจ็ดกับสามเอาคือบ่เป็นหยังครับ
เอาเจ็ดกับสามแล้วโอ้ย
เออ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพิ่นฮู้จักแล้วเพิ่นได้ยินเขาบอกเฮาแล้วเอา
มันจักอยู่ก็ได้ยินบ่อยู่
สรุปซะ
เอาแม่ขอบคุณนะลาครับผมขอบคุณครับ
จ้า
อ่า
ให้
สวัสดี
จ้าแม่
พี่น้องเฮา
จ้าสวัสดีเด้อ
ขอบคุณที่ให้
ครับ
จ้าสวัสดี
แนวทางค่ะ
สวัสดี
ให้ FC ได้กินปีใหม่เนาะแม่เนาะโชคๆ
อ่าให้
ตัว
มันหมาน
ให้โชคดีใส่ปีใหม่แม่ให้แม่โชคดีใส่ปีใหม่เด้อ
โชคดีทุกคนทุกคนเด้อ
อืม
ให้มีเงินมีทองเต็มกระเป๋าใส่ปีใหม่เด้อแม่เด้ออย่าเก็บอย่าไขอย่าจนเด้อ
จ้าจ้า จ้าสาธุสมพรปาก
ที่ที่เป็นสะบ้านสะพานบุญให้ FC หรือว่าแม่ครัวพารวยหรือว่า
เนาะ
อ่า พ่อเพชร
ด้วยด้วยให้กัน
พารวย รวยคือกัน เอา
ตะกี้ก็เห็นก็เห็นแต่เรามากับลูกสาวเนาะ
แม่นครับ
พ่อนี่จำเราได้นะ
เอา ค่ะ
ครับ
ก็จังว่าคอยถามเจ้าว่าเจ้าเป็นไผตัว
สุดท้ายท้ายสุดท้าย ถ้ามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ในเด้อค่ะพอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่น้องลาไปกับแม่ครัวไปน้ำกันอ่ะเพชรพารวยสวัสดีครับผม